ท่านผู้แทนจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานท่านพลเอกศิริชัย ดิษฐกุล ท่านให้
ค่ะ เป็นหลัก ที่ลัดวงจรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
และหากมีช่วงเวลาว่างใคร่ขอเรียนเชิญท่าน แวะชมสถานที่ท่องเที่ยว
ภาคและศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดทุกแห่ง ดำเนินการประสาน
ท่านนะคะ กรุณาขึ้นบนเวทีนะคะ ให้เกียรติให้ทุกท่านนะคะ ใส่เครื่องมือลงไปในกล่องนะคะ ค่ะ พิธีเปิดงานมหกรรมสานพลังประชารัฐ สร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้นะคะ ได้
ตอนนี้เอง ทางหอการค้าเนี่ยเราลงพื้นที่เลยร่วมกับทางมหาลัยสงขลาความเป็นไปในโลก
ปัจจุบัน
อ่าที่เห็นอยู่จริงๆเนี่ยไอ้ไอ้ไอ้วัตถุดิบที่เรามีเนี่ยมันเป็นยังไง
ค่ะ
ที่เรามีในพื้นที่
ดี ดีเพียงพอไหม
เอ่อถามว่าดีเพียงพอไหมหรือยัง
ค่ะ
ถ้าสามารถพัฒนาหลักสูตรหรือมาตรฐานวิชาชีพ ร่วมกับสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ เน้นในส่วนของอุตสาหกรรมปลายน้ำนะครับ ยางปลายน้ำนะครับคือเขต
ยัง
แบบคลัสเตอร์เกษตรแปรรูปนะครับ
หนึ่งร้อยหกแห่ง ในโอกาสที่ท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยนานา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่คือช่องทางหนึ่งที่ฉันเห็นด้วยอย่างยิ่ง เพราะว่าอะไร มันยังไม่ชัดเจนเลยว่ารูปร่างจะเป็นยังไง เพราะมีแต่ธงที่ปักอยู่
ของเขาเนี่ยเขาจะมี timing ตายตัวเลยว่า เขาจะต้องขับรถประมาณวันละ